สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับมาเริ่มต้นด้วยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเลยครับไปกันที่กรุ๊ป E ครับบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านเอาชนะดินาโมเคียฟไป1-0เบนฟิก้าครับแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป0-4ขยับมาที่กรุ๊ป F ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะอตาลันตาในนาทีสุดท้ายครับ3-2ยังบอยเบิร์นครับแพ้กับเบียริลไป1-4มาที่กรุ๊ป G ครับเรดบูลซาบวกครับเอาชนะโวบวกไป3-1และลิวครับเสมอกับเซบีย่าไป0-0มาที่กรุ๊ป H ครับสิงห์บลูเชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะมาโม่ไป4-0และเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับแพ้กับยูเวนตุสไป0-1ขยับมาที่ยูโรปาลีกกรุ๊ป C ครับสปาร์ตักมอสโกครับแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป3-4ครับขยับมาที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันหน่อยฮะลงเตะกันหลายคู่เลยครับเมื่อคืนสวอนซีครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป2-1ฟูแล่มเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้2-0เบรตันนอร์ทเอ็นครับเอาชนะโคเวนที่2-1ฮาร์เดอร์ฟิลด์ไทม์เสมอกับเบอร์มิงแฮมไป0-0บิดเดิลสโบเอาชนะบาร์นสลีย์2-1ฮาวแพ้กับปีเตอร์โบโลไป1-2และเลดดิ้งครับเปิดบ้านแพ้กับแบล็กพูลไป2-3เซกุนดาสเปน4คู่เมื่อคืนนี้ครับเรอัลบายาโดลิดครับเสมอกับอีบิซ่าไป1-1ฟูเอลาบาดาครับเสมอกับอามอเรเบต้าไป0-0ซีดีลูโกชนะลาสพามาสไป2-0และอาคอคอนครับเสมอกับลากาเนตไป3-3ขยับมาที่ศึก AFC Champions League 1 คู่เมื่อวานนี้ครับอูซานฮุนไดครับเปิดบ้านเสมอกับโปฮังสติลเลอร์ไป1-1และปิดท้ายด้วยศึกลีโวไทยลีกเมื่อวานนี้ครับนัดตกค้างครับราชบุรีมิตรผล FC ครับเปิดบ้านแพ้กับแบงคอกยูไนเต็ดไป1-2และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดการสรุปผลแบบนี้ทุกวันเลยครับ